ลักข้ามโขงหลังจากโอนเงินให้กันห้าแสนกว่าบาทก็คือ บอกง่ายๆว่าหลอกต้มกันกับแม่นนะครับนะก็มีคนหลายๆคนทักมาว่าบ่เสียดายเงินบ่นะครับนะ มันก็เสียดายอยู่ครับนะ คนโอนให้ห้าแสนกว่าบาทก็เสียดาย คนที่เอาเงินไปห้าแสนบาทก็เสียดาย ถามว่าคนเอาเงินไปเสียดายเรื่องหยังเสียดายเรื่องที่หัวหน้าเพิ่นไป หาอยู่เซโนหรือว่าอยู่สะหวันนะเขตนัดกันอยู่โรงแรมมีคลิปเสียงอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่อนุญาตมาให้มาเปิดนะครับนะ สาวก็บ่มาตามนัดเพิ่นเตรียมเงินสดไปให้เตรียมทองคำไปให้ สาวบ่กล้ามา ก็ย้านหัวหน้าเพิ่นทับ หรือย่านหัวหน้าเพิ่นฟาดนะครับนะ อ่า ยอมเอาซ้ำนั่นนะครับ ถ้ายอมให้หัวหน้าเพิ่นทับเพิ่นฟาดก็จะได้หลายกว่าหัน เพราะว่าเพิ่นไล่มาบอกผมเพิ่นซื้อสิ่งซื้อของเยอะแยะเสื้อผ้าทั้งสร้อยทั้งเงินสดนะครับแต่มันออกแบบนี้ว่าใดนะครับเอาออกได้เป็นบางอย่างนะครับเนาะ นี่แหละครับ เพิ่นก็เลย จะว่าหลอกกันกับแม่นบ่ว่าหลอกกันกับแม่นนะครับ เพราะว่าหัวหน้าเพิ่นก็ อ่าเพิ่นก็จบ ปริญญาตรีอยู่อเมริกานะครับเพิ่นจบ อ่า อ่าวิศวะ ไอทีนะครับเนาะเพิ่นทำงานไอทีพวก เกี่ยวกับ อ่าคอมพิวเตอร์พวกนี้แหละครับเนาะ เพิ่นก็ได้งานดีเพิ่นก็เก็บเงิน อ่าถ้าเพิ่นเกษียณเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นได้หลายเติบแต่ว่าเงินส่วนนี้เพิ่น เงินพวกค่าคอมมิชชั่นค่านั้นค่านี้เพิ่นละโอนให้สาวนะครับ ถ้าได้ค่าคอมมิชชั่นมากก็โอนให้หลายก็คือจังบิลละ สี่พัน ดอลลาร์นะครับก็แสนสองแสนสามกว่าบาท นี่แหละครับ น้องคนนี้ก็ได้ดวงดีฟุกไป เจอ บ่อเงินบ่อทองนะครับ ก็ตกลงกันว่าจะแต่งดองกันหลังปีใหม่ก็เลยบ่ได้แต่งหัวหน้าเพิ่นก็มาเบิ่งลาดเลา จะจัดงานแบบไรจะคบกันจังไดมาปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคือคลิปผมบอกให้มาฮอดมาถึง พอมาฮอดมาถึงผมก็บอกว่ามันเขาไปเข้าบ้านนะเฮ็ดจังไดครับ หัวหน้าเพิ่นก็นอนอยู่เซโนโรงแรม อ่าอยู่สะหวันนะเขตกับโรงแรมไกรสอนนั่นแหละครับ อ่าน้องเขาบ่มาตามนัด อ่าหัวหน้าเพิ่นก็บอกในคลิปเสียงที่เว้ากับผมเนี่ยทั้งอัดคลิปทั้งโทรเว้ากันว่า มันมีคนอยู่เบื้องหลังน้องเขาคอยซักเว้าคอย แนะนำคำเว้าให้เขา แทรกเสียงเขามาเวลาคุยกันเปิดวิดีโอคอลแต่ว่าเขาบ่เห็นรูปร่างหน้าตาพ่อแม่เขานะครับ อ่านี่แหละครับมันเป็นเรื่องเล่าวแบบนี้นะครับนะคบกันในหาเดือนกลัว โดนไปหาหกแสนเนี่ยเกือบหกแสนแล้วไป ปล่อยง่ายสองสองหมื่นดอลลาร์ หมื่นหนึ่งก็ประมาณสามแสนกว่าๆนะครับ นี่นะครับสลิปที่ผมโชว์บ่แม่นเงินบาทได้บ่แม่นร้อยบาทสองร้อยบาทนะครับสองร้อยเหรียญร้อยเหรียญนะครับ ไปย้อนไปคลิปเก่าๆของน้องนะ น้องเขา บอกว่ามีหนุ่มเมืองนอกส่งให้อาทิตย์ละร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญร้อยห้าสิบเหรียญ บางอาทิตย์ก็สี่พันเหรียญนะครับ ที่น้อยซ้ำใดแหละครับเพราะฉะนั้นก็บางคนก็ว่าคือโดนหลอกง่ายแท้บ่โดนหลอกง่ายครับลูกหัวหน้าเพิ่งก็จบ สูงนะครับจบปริญญาเว้าภาษาอังกฤษคล่องแคล่วแหละอยู่อเมริกาได้เป็น เป็นวิศวะนะครับ พวกไอทีนี่นะครับ เพิ่นก็ไปอยู่อเมริกาแต่น้อยเพิ่นเป็นคนคำม่วน คุณพ่อเป็นคนท่าแขกคุณแม่เป็นคน อ่า อ่าเมืองไอ้ นครพนมนะครับนะ ท่าอุเทนนะครับ ลูกครึ่งไทยลาวอุตส่าห์บินมานะครับเป็นผมกับหัวหน้าก็คิดคือกัน ผมเป็นผมเป็นหัวหน้าผมก็คิดว่าเออกูได้ฟาดดากแน่ๆกูได้ทับแน่ๆกูไปครั้งนี้สาวส่ำน้อยหวานหมูกูละผมก็คิดแบบนี้คือเพิ่นคิดนั่นแหละครับ เฮฟวี่ก็ที่คิดแบบนี้คือกันกับหัวหน้าเพิ่นคิด พอมาฮอด เรียบร้อยโทรจังได๋น้องเขาก็รับสายแต่ว่าบ่มาบ่สามารถบ่ได้อ้างนี่นั่นอ้างนั่นนี่ นั่งเครื่องบินมา เป็นพันกิโลเฮ็ดจังไดครับลักข้ามโลกนะครับบ่แม่นลักข้ามโขงเนี่ยนี่ เสียความรู้สึกนะครับผมถึงบอกว่าหลายๆคนบ่ว่าหนุ่มหัวหน้าเพิ่นหรือว่าผมหรือว่าไผก็ตาม จีบสาวลาวเนี่ยปวดหัวเจ็บใจนะครับนะ เสียเงินบ่เท่าใดหรอกครับนะ คิดมากแต่ว่าดีเพิ่นหัวหน้าเพิ่นบอกว่าผมว่าเพิ่นปรับตัวได้แล้วบ่มีปัญหา ถ่ายทอดเรื่องเล่าให้ เพิ่นให้คนอื่นรับรู้ไปเลย ว่าน้องเขาหลอกลวงจริงๆนะครับเนาะ เป็นอุทาหรณ์ต่อไปบ่มีอยากอายแต่ว่าบ่ให้เอาหน้าเพิ่นลง บ่ให้เอาเสียงเพิ่นลงที่อัดมาหาผมนะครับนะเอาสิ่งของที่เพิ่นเตรียมมาให้น้องลงได้นะเป็นพวกเสื้อผ้าเป็นพวกแหวนพวกสร้อยพวกเงินนี่ได้ นะครับผมก็เลยโชว์สลีปแน่มีพวกเสื้อผ้าน้อง สิว่าปากน้องเพิ่นก็แจกคนทั่วไปนะครับแจกอยู่แถวนั้นล่ะ นะครับเพิ่นก็เที่ยวผู้หญิงคาราโอเกะใส่ไล่ยังไปอยู่สวรรค์นะครับแก้เส้นแก้เครียดเพิ่นก็บินกลับ สุวรรณภูมิกลับ พุ่นละครับอเมริกาเนี่ยครับจะบินตรงหรือจะบินอ้อมก็บ่รู้แล้วครับเนาะ เพิ่นก็ลางานมานะครับเพิ่นก็มีหน้าที่หน้าที่การงานที่ดี ถามว่าคนที่มีหน้าที่การงานความรู้สูงเป็นหยังจึงโดนหลอกบ่ว่าแต่หนุ่มลาวหนุ่มไทยนะครับ อัยการทหารตำรวจพวกครูโดนหลอกแซวซะ มันบ่เกี่ยวกับความรู้ครับน้องเขาเรียนใน ในโซเชียลนะสาวลาวเขาเรียนในโซเชียลเขาไม่เกี่ยว เขาไม่ได้จบอะไรหรอกเขาเรียนในนี่แหละเป็นประสบการณ์เขาเคยหลอกคนนี้มาแบบนี้เขาจะหลอกคนนั้นแบบอย่างนั้นเขาศึกษา ประสบการณ์น่ะ ไม่ไม่งั้น พวก โรงงานเอกชนหรือ ไอ้ ต่างๆเขาจะรับพวกมีประสบการณ์เหลือเนี่ยครับ เนี่ยถ้าเปรียบน้องคนนี้เขาจบปริญญาเอกเลยนะเนี่ย เรื่องการพูดคุยจิตวิทยานะครับนะ นี่แหละครับ อย่าประเมินผู้หญิงลาวต่ำอย่าประเมินสาวโซเชียลต่ำว่าคุณจะหลอกเขาง่ายๆมีแต่เขาจะอ่อยคุณนั่นแหละคุณเห็นรูปร่างหน้าตาเขาสวยๆงามๆคุณคิดว่าเออกูได้ ทับเขาแน่ได้ฟาดแน่ อ่าโอนเงินไปก่อน คิดอย่างนั้นทุกคนผู้ชายไม่ว่าพี่เขาไม่ว่าผมไม่ว่าคุณลุงคนไหนแหละ เห็นสาวสวยๆงามๆลงทุนเขาเรียกว่าลงทุนจะได้กำไรหรือไม่ได้กำไรมันมีอีกอย่างหนึ่งลงทุนต้องมีความเสี่ยงไม่ว่าลงทุนอะไรนะครับนะลงทุนกับสาวก็มีความเสี่ยง แต่ว่าเขาหลอกเราก็ได้แต่ว่าเราให้ด้วยความเสน่หาก็ได้แต่ว่าเราให้เพื่อความน่ารักเราอยากฟาดก็ได้ มันคิดได้เหมือนทุกอย่างนั่นแหละครับหัวหน้าทั้งหลายนะครับแต่มาโทษกันไม่ได้นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเรื่องเล่าที่ลูกพี่เป็นแชร์มากับเป็นอุทาหรณ์เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ บ่ต้องอายนะครับนะแชร์ประสบการณ์มาให้คนอื่นรับรู้เพื่อมันจะไม่ได้โดนหลอกโดนต้มนะครับ บางคนโดนหลอกหลายคนนี้บ่กล้าเปิดเผยนะครับนะ เขาก็เขาก็บอกแค่เฉียดๆบ่เอ่ยชื่อไผบ่ระบุว่าเป็นไผ แฟนประเทศสาราเปิดใจก็รู้แล้วครับเนาะแต่ว่าหน้าใหม่ๆก็จะสงสัยแต่ว่าก็พึงระวังนะครับ คลิปมาวีก็พ่อดึงเซฟเงินคนไทยคนลาวได้อยู่นะครับ บ่อยากให้หลอกต้มกันอยากให้กำลังใจทุกคนบ่ว่าให้กำลังใจสาวลาวที่มาออกมาเปิดใจหรือให้กำลังใจหนุ่มสูงวัยทั้งไทยทั้งลาวเขาไปจีบสาวลาว ให้สมหวังทุกคนบ่ให้หลอกต้มกันเนาะครับเนาะเฮาก็บ่ได้มีอคติต่อไผ ที่เว้าออกมาคือแชร์ประสบการณ์สู่กันฟังว่าให้ระวังนะครับแต่ว่าจีบสาวต้องลงทุนจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าลงทุนมันต้องมีความเสี่ยงนะครับเนาะให้ระวัง นะผมก็เคยให้ผู้สาวครับ มื้อนี้ก็ให้ครับ พันสองร้อย ให้น้องสองคนให้คนหนึ่งพันนี่คนหนึ่งสองร้อยน้องเขาสองร้อยกับขอพันหนึ่งไปเที่ยวงานเซโน่นะครับ ผมก็ให้เป็นยังผมยังให้เพราะผมไปเคยไปกินไปนอนบ้านเขานะครับผมก็นอนได้เกลี้ยงได้บอกได้บ้าน เขาก็พาผมไปเที่ยวไปกินนั่นกินนี่ มีความสุขนะครับ แต่ว่าเคสหัวหน้าคนนี้ก็ บ่ได้มีความสุขดังสมหวัง ก็เลยซื้อประสบการณ์หลักแสนนะครับหลักครึ่งล้านหมดละห้าแสนกว่านะครับนะก็ถือว่าเป็นบทเรียนไปบางคนโดนหลายกว่านี้เลยครับบ่กล้ามาเปิดเผยสู่ กันฟังนะครับผมก็บ่ได้เอ่ยชื่อไผนะครับนะเปิดเผยได้ เพื่อเป็นบทเรียนให้คนอื่นจดจำนะว่ามีการหลอกลวงกันใน ออนไลน์นะครับนะ ในหลักขามโขงหรือหลักขามโลกนะครับนะ หัวหน้าเพิ่นก็เป็นคนมีความรู้แต่ว่าก็ยังเสียเหลี่ยมได้ก็บ่มีปัญหา อ่าเพิ่นก็เป็นคนนิสัยดีเว้าดีนะครับนะ อ่าโปรไฟล์ดีที่คุยกับผมเพิ่นก็อ่อนน้อมถ่อมตนผมก็อ่อนน้อมถ่อมตนเพิ่นก็บ่ได้โกรธได้เคืองน้องหยังนะครับเนาะ เพิ่นก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แต่ว่าราคาแพงนะครับ ฐานะก็ซ้ำฐานะเพิ่นนั่นแหละจบวิศวะก็มีเงินเดือนหลายนะครับเงินดอลลาร์ซ้ำนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็นะครับหลักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวหรือหนุ่มลาวสาวลาวนี่ก็หลอกต้มกันจริงๆก็มี ให้ด้วยความเสน่หาก็มีก็พึงระวังนะครับ มันคือเรื่องจริงผมบ่ได้นั่งเทียนเบ้านะครับมันมีหลักฐานมีอหย่างต่างๆมีคลิปเสียงมีสลิปเงินในการโอนให้น้องคนนี้นะครับนะ ผมบ่ได้มาปักปั๊มคนใดมันคือเรื่องจริงเอามาแชร์สู่กันฟังเป็นหยังจังเว้าก็คือให้ระวังนะครับ สุดท้ายนี้ผมให้กำลังใจทุกคนทุกท่านนะครับ อยากให้คบกันเดมีความสุขให้สมหวังนะครับ ให้พินิจพิจารณารอบคอบอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ขอบคุณหัวหน้าเพิ่นที่แชร์ประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟัง เสียงหัวหน้าผมบ่กล้าเปิดเผยได้เพิ่นบ่ให้เปิดเผยเสียงนะครับ แต่ว่าสลิปเงินกับ สิ่งของที่หัวหน้าฝากมาหรือก็ ถ่ายทอดคำเว้าที่หัวหน้าเว้าผมฟังก็นี่แหละครับมันก็ประมาณนี้นะครับก็พึงระวังไว้ มันมีหลายอย่างที่หัวหน้าเพิ่นเว้าผมฟังก็ก็ผมก็จะกลั่นกรองเว้าในคลิปต่อไปนะครับนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ